สวัสดีวันศุกร์ทุกๆคนนะครับแหมผมก็ นั่งมอง ฝนตกพรำๆอยู่นอกหน้าต่าง เป็นเที่ยงวันศุกร์ที่ ผมชอบนะดูแล้วมันไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนหลายๆวันที่ผ่านมา ช่วงหลายๆวันก็จะตกกันช่วงบ่ายเย็นๆนะฮะ ก็ทำให้วันนี้ เป็นวันศุกร์ที่ดู จะครึ้มๆชิวๆตั้งแต่เที่ยง เหมือนเดิมครับก็สำหรับคนที่ ติดตามไซส์ซอกคอใน Dome Pakorn Lam ออนไลน์มา สามสี่ ตอนละก็ติดตาม ชีวิตของผมตั้งแต่เริ่มวันจนจบวันในแต่ละวันนะครับไปเรื่อยๆวันนี้ตื่นมา นั่งดูคิวงานใน iPad อากาศเย็นๆจากการที่ฝนตกเนี่ย โอ้โหกลับร้อนละอุไปเลย ก็เล่นเจอคิวงานเข้าไปถึงกับสะดุ้งนะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเดี๋ยวผมขอโชว์คิวงานผมให้ดูแล้วกัน ยี่สิบแปดผมก็ต้อง run through นะฮะยี่สิบเก้าผมถ่ายซักทีวีสามสิบผมถ่าย Nine Entertainment นะครับแล้วก็มีเรียนกับหม่อมน้อยแล้วก็ไปถ่าย L'Oreal ต่อ วันที่สามสิบเอ็ดครับผมมีเวิร์กช็อปบวก run through วันวันที่หนึ่งมิถุนาครับผมมีรายการ Star Stage เก้าโมงเช้าแล้วตามด้วย run through กับเวิร์กช็อป สองก็เวิร์กช็อป run through สามซ้อมกับวงออเคสตรานะครับวันที่สี่เนี่ย mark through บวงสรวงที่รัชดาลัย ยังไม่จบครับ มิถุนาครับเราก็ทะลุมา วันที่ห้าก็เป็น mark through นะฮะวันที่หก ยาวก็คือซ้อมตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืนนะฮะจนถึงวันที่สิบ สิบเอ็ดก็ run through นะฮะสิบสอง run through เหมือนเดิมครับ แล้วก็โอ้โหวันที่สิบหกก็มีรายการบอกแล้วเก้าสิบเท่ากับว่า ตั้งแต่วันนี้จนถึง เริ่มเปิดการแสดงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะฮะจนถึง วันที่สิบสี่สิงหาเนี่ยผมจะไม่ว่างเลยแสดงจริงถึง สิงหา วันที่สิบสี่ มันเป็นอะไรที่ทำให้บรรยากาศฝนตกแบบนี้ร้อนไปเลย หมายความว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยห้ามเจ็บห้ามป่วย ห้ามตายโดยเด็ดขาด ก็ถือว่าเป็นภาระอันหนักหน่วงที่แบกไว้บนสองบ่านะฮะ ไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้ดีที่สุดแต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวลงไปทานข้าวข้างล่างก่อนแล้วจะได้ไปเรียนการแสดงกับหม่อมน้อยต่อไปเดี๋ยวไงเราไปทานข้าวด้วยกัน ที่โต๊ะทานข้าวเจอกันครับ